มาแบบนี้ นี่ จังซี่ครับนี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ผม มีเมนูตอนสมัยตอนไปเฮ็ดงานอยู่ เขามาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯใหม่ๆครับ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเมนูหยังครับ ตอนนั้นได้มาเฮ็ดงานได้เงินมื้อละ150 บาท ค่าห้องก็ประมาณเดือนละ 2,500 บ่เหลือหยังครับ <laughs> เมนูตอนที่เข้ามากรุงเทพฯใหม่ๆ ปั้น นี่ครับ สวยเลยบาดนี้ แต่เงินมื้อละ15 บาท ได้20 บาท ตอนนั้นใหม่ๆนะครับนี่ ครับนี่ มาแบบนี้ นี่ จังซี่ครับนี่ นี่ครับ แซ่บคือเก่าครับ กินไปกินความหลังไปนำ ครับ น่ากิน เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเด้อ ไปแล้วครับ